สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเรานั้นมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อต้องการให้คนไทยทุกคนนะครับสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้ให้ปราศจากโรคและส่งเสริมให้ร่างกายมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงและยังรู้จักระบบสุขภาพของประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับผมหมอสมศักดิ์เทียมเก่าทำงานประจำเป็นอายุรแพทย์ระบบประสาทอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมาชวนท่านผู้ฟังนะครับคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคอัมพาตต่อนะครับ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องสิบขั้นตอนทางรอดโรคอัมพาตนะครับผมคิดว่าโรคอัมพาตเนี่ยเป็นโรคซึ่ง ทุกคนเนี่ยรู้จักดีนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดหรือว่านึกคำพูดไม่ออกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นอัมพาตถาวรไปถ้ารักษาได้ไม่ทันช่วงสองร้อยเจ็ดสิบนาทีชีวิตนะครับหรือถึงแม้มาทันสองร้อยเจ็ดสิบนาทีชีวิตแต่ว่าเป็นภาวะเลือดออกในเนื้อสมองหรือภาวะสมองขาดเลือดอย่างรุนแรงก็จะมีความพิการหลงเหลืออยู่ดังนั้นทุกคนเนี่ยคงไม่มีใครอยากเป็นโรคอัมพาตนะครับฉะนั้นวันนี้เราลองมาดูกันว่าเราจะ มีทางรอด จากโรคอัมพาตอย่างไรนะครับมีทั้งหมดสิบขั้นตอนนะครับเรามาคุยกันตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งที่สำคัญเลยผมคิดว่าอยากจะแนะนำอย่างนี้ครับ ผู้ฟังทุกท่านนะครับที่มีอายุตั้งแต่สามสิบห้าปีหรือสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ ควรจะต้องตรวจเช็คสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอสำหรับบุคคลซึ่งไม่มีโรคประจำตัวหรือไม่ได้เข้าพบแพทย์เป็นประจำนะครับแต่สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันไขมันหรือโรคอื่นๆซึ่งต้องพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ ทุกสามเดือนหกเดือนอยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่มีความจำเป็นต้องมาตรวจสุขภาพประจำปีแต่สำหรับคนที่ มีสุขภาพร่างกายที่คิดว่าแข็งแรงดีผมใช้คำว่าคิดว่าแข็งแรงดีนะครับก็คือไม่ได้เจ็บป่วยไม่เคยพบแพทย์ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเป็นประจำนะครับที่มีอายุตั้งแต่สามสิบห้าปีหรือสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับควรจะต้องตรวจเช็คสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอครับผมยกตัวอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่มีการตรวจวัดความดันอย่างสม่ำเสมอเนี่ยเราจะไม่มีทางทราบเลยว่าเราเป็นโรคความดันหรือไม่นะครับหรือโรคไขมันก็เช่นเดียวกันครับเราไม่ต้องรอให้เราอ้วนนะครับผอมๆอยู่นะครับก็สามารถมีไขมันในเลือดสูงได้นะครับส่วนโรคเบาหวานเนี่ยโอเคครับคนที่เป็นก็อาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อยผอมลงแบบนี้ยังพอที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นโรคเบาหวานหรือไม่แต่โรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงแบบนี้นะครับเราจะไม่ทราบเลยดังนั้นถ้าใครที่มีอายุตั้งแต่สามสิบห้านะครับหรือสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าควรตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามหน่วยงานต่างๆที่เราทำไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานขององค์กรเอกชนต่างๆเช่นบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจสุขภาพประจำปีให้บุคลากรแล้วก็เป็นตัวชี้วัดของความพร้อมของหน่วยงานต่างๆด้วยว่า สามารถดูแลสุขภาพบุคลากรในหน่วยงานที่ทำงานอยู่หรือไม่นะครับซึ่งเราพบปัญหาเป็นประจำครับว่าบุคลากรที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่ยอมให้ความร่วมมือในการตรวจสุขภาพประจำปีเพราะคิดว่าตัวเองนั้นแข็งแรงดีนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญเลยคือการตรวจเช็คสุขภาพประจำปีในทุกๆปี ทางรอดที่สองครับถ้าตรวจพบว่ามีโรคประจำตัวเกิดขึ้นจากการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันสูงโรคหัวใจโรคอ้วนหรือโรคอื่นๆที่ต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องแนะนำนะครับว่าควรจะพบแพทย์ อย่างสม่ำเสมอตามนัดนะครับอย่าคิดว่าไปพบแพทย์แล้วต้องเสียเวลารอนานนะครับไป ใช้เวลาที่โรงพยาบาลสักสองชั่วโมงแต่ว่าพบแพทย์เพียงสามนาทีแล้วก็ได้รับยาเราก็เลยไม่อยากเสียเวลาก็ไปหาซื้อยาตามร้านขายยามาทาน สิ่งที่ปฏิบัติอย่างนี้นะครับผมไม่ค่อยแนะนำยกเว้นว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆเช่นเราติดภารกิจด่วนซึ่งไม่สามารถปรับหรือเลื่อนได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการนัดกับแพทย์เรามักจะนัดล่วงหน้าอยู่แล้วสามเดือนถึงหกเดือนนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยเอาสิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยกเว้นเราเจอเหตุฉุกเฉินจริงๆซึ่งเรามีความจำเป็นต้องไปทำกิจกรรมนั้นๆแทนการพบแพทย์ในกรณีแบบนี้ก็สามารถที่จะ ติดต่อทางโรงพยาบาลขอเลื่อนนัดไปได้นะครับฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเรามีโรคประจำตัวนะครับเบาหวานความดันสูงนะครับไขมันสูงโรคหัวใจโรคอ้วนโรคอื่นๆเนี่ยต้องทำการรักษาให้ดีและรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางรอดที่สามครับเราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อนะครับให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงทั้งกายและใจนะครับต้องดูสุขภาพไม่ให้อ้วน นะครับไม่เครียดแล้วก็นอนหลับให้เพียงพอเรื่องการนอนหลับเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าเรานอนไม่หลับหรือนอนกรนนอนหยุดหายใจเนี่ยจะนำมาซึ่งโรคต่างๆนั้นมากมายนะครับ ทางรอดต่อมาครับก็คือเวลาที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆเนี่ยนะครับเช่นอาการเจ็บแน่นหน้าอกอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงหรืออาการของอัมพาตแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนึกคำพูดไม่ออกเนี่ยนะครับเรามักจะลืมไปว่าเราจะไปโรงพยาบาลอย่างไรเบอร์ของโรงพยาบาลนั้นเบอร์อะไรหรือแม้กระทั่งหมายเลข การแพทย์ฉุกเฉินคือหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยนะครับก็ ไม่สามารถจำได้นะครับดังนั้นผมอยากให้แนะนำทุกท่านว่าให้บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลใกล้บ้านและหมายเลขหนึ่งหกหกเก้าไว้นะครับแล้วก็บริเวณตู้กระจกตู้เย็นนะครับสถานที่ที่เราต้องไปพบ เห็นและใช้สิ่งนั้นบ่อยๆเนี่ยนะครับเช่นตู้เย็นในบ้านเนี่ยนะครับหน้าประตูตู้เย็นเนี่ยนะครับควรจะเขียนหมายเลขห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลไว้เลยแล้วก็หมายเลขหนึ่งหกหกเก้าหรือหมายเลขของลูกเรานะครับที่หรือญาติใกล้ชิดที่จะสามารถมาช่วยเหลือเราได้อย่างทันเวลาแต่แนะนำว่าถ้าเรามีอาการผิดปกติใดๆเนี่ยให้รีบโทรหนึ่ง หกหกเก้า หรือโทรไปยังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือนะครับใช้แอปพลิเคชัน FastTrack นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทางรอดที่ห้า อยากให้ทุกคนมีแอปพลิเคชัน FastTrack นะครับ F A S T เว้นวรรคนะครับ T R A C K นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ Android นะครับ ก็คือโทรศัพท์ทุกยี่ห้อสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะครับ ต้องย้ำว่าอย่างนั้น แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาหาความรู้โรคต่างๆได้นะครับ ทั้งโรคระบบประสาท โรคลมชัก โรคอุบัติเหตุ โรคหัวใจ มีภาพ ให้ความรู้ต่างๆมากมาย มีหนังสือให้อ่าน มีคลิปวิดีโอต่างๆ ให้ศึกษาหาความรู้ในการดูแลสุขภาพ และยังสามารถใช้เรียกรถพยาบาล หนึ่งหกหกเก้า ได้ ข้อดีของแอปพลิเคชันนี้ก็คือจะบอกว่าจุดที่เราเรียกใช้รถก็คือจุดที่เราป่วยหรือที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็มีข้อมูลของเราในโทรศัพท์จะไปปรากฏที่หน้าจอของเจ้าหน้าที่การแพทย์ฉุกเฉินเพื่อให้เห็นว่าเราชื่อนามสกุลอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ แพ้ยาอะไร มีญาติคนไหนที่เป็นญาติใกล้ชิดที่เราต้องการให้ติดต่อโทรศัพท์ไปแจ้งด้วยนะครับ นี่คือทางรอดที่ห้านะครับ ใช้แอปพลิเคชัน FastTrack ถ้ามีอาการสงสัยเป็นโรคอัมพาตนะครับ เช่นแขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด นึกคำพูดไม่ออก ปวดศีรษะอย่างรุนแรง นะครับ สงสัยว่าเป็นโรคอัมพาตก็ให้รีบไปห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หรือใช้แอปพลิเคชัน FastTrack หรือโทรศัพท์ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เพื่อเรียกรถพยาบาลมารับ เมื่อเราไปถึงห้องฉุกเฉินแล้วนะครับ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราสงสัยว่าเราเป็นโรคอัมพาต เราต้องจำเวลาที่เริ่มมีอาการผิดปกตินั้นให้แม่นยำนะครับ เมื่อไปถึงห้องฉุกเฉินเนี่ย เราก็แจ้งกับพยาบาลที่ทำหน้าที่คัดกรอง คือพยาบาลคนแรกที่เข้ามาเจอเราถามว่าเราเป็นอะไรเนี่ยนะครับ มาห้องฉุกเฉินทำไมเนี่ย ให้บอกไปสั้นๆ ง่ายๆ ตรงๆเลยนะครับ บอกว่าสงสัยเป็นโรคอัมพาต ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เป็นคนบอกหรือญาติเป็นคนบอกนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าเวลากี่โมงที่เริ่มมีอาการผิดปกติ ถ้ายิ่งได้ทั้งชั่วโมงนาทีได้เป๊ะเลย อันนั้นยิ่งเป็นสิ่งที่ดี เช่น เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาที นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางแพทย์ที่จะให้การรักษามากที่สุดนะครับ ในการบอกระยะเวลาที่แม่นยำและบอกอาการที่ชัดเจนว่าเป็นโรคอัมพาตนะครับ เมื่อแพทย์พยาบาลได้เข้ามาทำการรักษาแล้ว และมีคำแนะนำใดๆเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าเราควรปฏิบัติตามคำแนะนำของทีมแพทย์พยาบาลอย่างดี ในช่วงระหว่างนอนรักษาในโรงพยาบาล ผมยกตัวอย่างเช่นในช่วงเวลานี้เนี่ยเขามีห้ามเยี่ยมนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด ญาติและผู้ป่วยเองก็ต้องให้ความร่วมมือกัน เราก็พูดคุยกันกับญาติเราได้ผ่านวิดีโอคอลใช้ระบบไลน์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นการเยี่ยมแบบที่ปลอดภัยแล้วก็ให้กำลังใจได้ เพราะก็เห็นหน้าเหมือนกัน แล้วก็สะดวกทั้งผู้ป่วยนะครับ และญาติที่ไม่ต้องเดินทางมาพบกัน ซึ่งจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อโควิดมากยิ่งขึ้น เมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับและยังมีความผิดปกติทางระบบประสาทหลงเหลืออยู่เช่นยังมีแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวหรือพูดไม่ชัดเนี่ยที่สำคัญก็คือเราต้องหมั่นฝึกทำกายภาพบำบัดนะครับนี้เป็นทางรอดที่เก้าเราต้องฝึกทำกายภาพบำบัดและก็ทานยาอย่างสม่ำเสมอไม่ควรหยุดยาหรือปรับยาเองโดยเด็ดขาดนะครับและการไปซื้อยาเองเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับฉะนั้นควรจะพบแพทย์ตามที่นัดนะครับฉะนั้นทางรอดที่สิบก็คือเราต้องพบแพทย์และพบ นักกายภาพบำบัดตามนัดทุกครั้งนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญการพบแพทย์ก็คือเพื่อที่จะประเมินอาการความผิดปกติต่างๆแล้วก็รับยาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราเป็นซ้ำส่วนการพบนักกายภาพบำบัดนั้นก็จะได้แนะนำวิธีการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายในส่วนต่างๆให้มีความเรียกว่ากลับมาใกล้เคียงปกติหรือเป็นปกติเลยนะครับการทำกายภาพบำบัดนี้ยังมีประโยชน์ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นภาวะข้อติดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเพราะเมื่อไหร่ที่มีภาวะไหล่ติดเนี่ยนะครับโอ้โห ผู้ป่วยนี้จะมีความทุกข์ทรมานและก็ต้องทำการฟื้นฟูอีกนานนะครับฉะนั้นการดูแลตนเองตั้งแต่ต้นเมื่อมีความผิดปกติทางระบบประสาทเช่นแขนขาอ่อนแรงเราก็ต้องมาพบนักกายภาพบำบัดตามนัดทุกครั้งอย่างสม่ำเสมอฉะนั้นนี้ก็เป็นสิบขั้นตอนทางรอดโรคอัมพาตที่อยากจะฝากทุกท่านนะครับ คราวนี้ เมื่อกี้เป็น ตัวผู้ป่วยเองนะครับฉะนั้นครอบครัวที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็มีความสำคัญในการที่จะดูแลสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ป่วยนั้นมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงถึงแม้จะเป็นโรคอัมพาตก็ตามฉะนั้นครอบครัวเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับผมจะแนะนำสิบประการของคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลผู้ป่วยอย่างไรผมคิดว่าประการแรกเลยที่มีความสำคัญเลยก็คือว่าต้องเสริมสร้างขวัญ และกำลังใจผู้ป่วย อย่าให้ผู้ป่วยเกิดอาการท้อแท้หมดหวังหรือซึมเศร้านะครับเช่นบอกว่าโอ้โห อาการของพ่อครั้งนี้เนี่ยดูมันหนักหนาสาหัสมากนะคงจะต้องรักษาอย่างยาวนานแบบนี้ครับก็สิ้นหวังนะครับแต่ถ้าเราพูดอีกมุมหนึ่งเช่นโอ้คุณพ่อเก่งจังเลยอาการอ่อนแรงแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวก็หายถ้าขยันทำกายภาพบำบัดนะครับจะเห็นว่าความรู้สึกเนี่ยมันแตกต่างกันฉะนั้นเราต้องพูดหรือดูแลท่านจริงใจต่อท่านด้วย ความเต็มใจนะครับต้องพูดหรือให้กำลังใจเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ป่วยนะครับย้ำอย่าให้ผู้ป่วยนั้นท้อแท้หมดหวังหรือซึมเศร้า อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญข้อสองนะครับดูแลการทานยาอย่าให้ขาดต้องทานทุกวันอย่างต่อเนื่อง นะครับอย่าให้ขาดและทานให้ครบทุกชนิดหมอเจอมาแล้วครับว่ายาเหลือเต็มเลยถามว่าทานยาครบทุกวันไหมบอกครบทุกวันยามีห้าอย่างทานวันละหนึ่งอย่างก็คือทานครบทุกวันไม่เคยขาดแต่ไม่ครบทุกชนิดนะครับชนิดต้องย้ำว่าต้องครบทุกชนิดตามที่แพทย์จัดมาให้นะครับแล้วก็ทานครบทุกวันอย่างต่อเนื่อง ดูแลเรื่องอาหารการกินครับต้องเน้นผักนะครับผลไม้นะครับลดของหวานลดของเค็มลดของมันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับและความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องร่วมกันดูแลผู้ป่วยข้อที่สี่นะครับคือระวังการสำลักอาหารและพยายามกระตุ้นให้ผู้ป่วยเนี่ยทานอาหารด้วยตนเองเนื่องจากผู้ป่วยอัมพาตอาจจะมีปัญหาเรื่องการกลืนได้นะครับฉะนั้นการทานอาหารเนี่ยต้องสังเกตว่าอาหารชนิดไหนนะครับที่ทำให้สำลักหรือว่าทานอาหารแต่ละครั้งเนี่ยคำมันโตๆก็จะมีโอกาสสำลักอาหารได้สูงนะครับ ประการที่ห้าครับที่ต้องร่วมดูแลผู้ป่วยคือกระตุ้นให้ผู้ป่วยนั้นมีกำลังใจมีความขยันมีความอดทนและมีการต่อสู้ต่างๆกับภาวะเจ็บป่วยด้วยการทำกายภาพบำบัดผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับอย่าให้ผู้ป่วยท้อแท้การทำกายภาพบำบัดนั้นต้องใช้ ระยะเวลาและความสม่ำเสมอไม่ใช่พอคนไข้มักจะเกิดปัญหาเหนื่อยหน่ายครับทำมาหนึ่งเดือนไม่เห็นดีขึ้นเลยก็หยุดทำดีกว่าระหว่างทำกับไม่ทำ ก็ไม่มีแรงเหมือนกันนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ป่วยมีความคิดแบบนี้เนี่ยนะครับอยากให้ คนในครอบครัวเนี่ยให้กำลังใจให้กระตุ้นเราต้องเข้าใจว่าการทำกายภาพบำบัดนั้น ถึงแม้จะไม่ทำให้ดีขึ้นแต่ก็จะทำให้ไม่เลวลงหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อนอันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและให้ขวัญกำลังใจนะครับ ดูแลการพบแพทย์ให้ตรงนัดตามนัดของแพทย์อย่างต่อเนื่องบางครั้ง เราบอกว่าคนป่วยต้องเป็นคนดูแลสุขภาพตนเองต้องไปพบแพทย์ตามนัดนะครับในฐานะที่เป็นลูกหลาน ก็ควรจะต้องดูแลด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นเจ็บป่วยต้องไปพบคุณหมอเมื่อไหร่บางครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะลืมได้ฉะนั้นเราต้องดูแลการพบแพทย์ให้ตรงตามนัดและต่อเนื่อง เป็นไปได้นะครับอย่าซื้อยาทานเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะย้ำกันนะครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ขอรับยาต่อเนื่องจากทางโรงพยาบาลนะครับปัจจุบันเรามีระบบเขาเรียก telepharmacy คือระบบเภสัชกรทางไกลหรือแพทย์ทางไกลสามารถประสานกับโรงพยาบาลได้ตามคำแนะนำของแต่ละโรงพยาบาลแล้วก็ขอรับยาที่ร้านยาคุณภาพได้หรือว่าส่งยาถึงบ้านได้นะครับฉะนั้นเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการซื้อยาทานเองนะครับ ข้อที่แปดครับไม่ควรจัดหาสมุนไพรหรืออาหารเสริมให้ผู้ป่วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยมากในยุคปัจจุบันนะครับมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณสมบัติที่ดีของสมุนไพรผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆอาหารบำรุงต่างๆว่าสามารถป้องกันรักษาส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหายจากโรคอัมพาตโรคอื่นๆได้นะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้ข้อมูลทางการแพทย์นั้นแทบไม่พบประโยชน์ใดๆจากสมุนไพรหรืออาหารเสริมนะครับอันนี้ต้องต้องดูแลข้อมูลทางทางการแพทย์อย่างดีนะครับ เพราะการทานอาหารเสริมหรือสมุนไพรนั้นอาจจะทำให้เกิดการตีกันระหว่างยา ที่ผู้ป่วยได้รับกับสมุนไพรหรืออาหารเสริมหรืออาจจะมีภาวะการแพ้ นะครับเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ประการที่เก้าครับถ้าพบว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการผิดปกติก็ควรที่จะรีบพามาพบแพทย์นะครับทันทีนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญถ้ามีการผิดปกติขึ้นมาอย่างเฉียบพลันเช่นอยู่ดีๆก็มีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกก็ควรจะต้องรีบพามาพบแพทย์ ข้อที่สิบนะครับสนับสนุนให้มีการใช้ชีวิตอย่างปกติมากที่สุดเราก็ดูแลผู้ป่วยนะครับสนับสนุนเขาให้มีการเคลื่อนไหวการตักอาหารทานเองการอาบน้ำแต่ถ้าสิ่งไหนไม่ได้เราก็มีการช่วยเพิ่มเติมเช่นการฝึกการการเดินอย่างเงี้ยครับเราต้องคอยยืนดูอยู่ใกล้ๆเพื่อไม่ให้ล้มนะครับแล้วก็สนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจฉะนั้นการดูแลการใส่ใจให้กำลังใจของคนในครอบครัวนั้น ผมต้องบอกว่าย้ำว่าเป็นการดูแลที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่า คิดว่าการดูแลของแพทย์นั้นจะดีที่สุดผมมีแนวคิดว่าการดูแลจากคนในครอบครัวเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับสามเดือนพบแพทย์หนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าอีกสามเดือนนั้นตลอดเวลานั้นอยู่ที่บ้านอยู่กับคนในครอบครัวฉะนั้นการดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งขวัญกำลังใจการหายาให้ทานอย่างสม่ำเสมอการพบแพทย์ตามนัดการช่วยกันทำกายภาพบำบัดนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับฟื้นฟูจากสภาพที่เจ็บป่วยได้ทั้งกายและใจนะครับแพทย์เองก็มีหน้าที่ให้คำแนะนำที่เหมาะสมจัดหายานะครับที่จำเป็นนั้นมาให้ผู้ป่วยนักกายภาพก็มีหน้าที่ที่จะช่วยสอนเสริมสร้างสมรรถภาพต่างๆแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับเราเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวนั้นเยอะที่สุดฉะนั้นถ้าคนในครอบครัวรวมทั้งตัวผู้ป่วยนั้นมีขวัญกำลังใจมีการใส่ใจในสุขภาพมีการทำกายภาพอย่างสม่ำเสมอทานยาครบพบแพทย์ตามนัดนะครับก็คือให้ความร่วมมือทุกอย่างที่ดีฉะนั้นการดูแลการใส่ใจให้กำลังใจของคนในครอบครัวนั้นคือการดูแลที่ดีที่สุดร่วมกับการดูแลของทีมแพทย์พยาบาลเภสัชกรและผู้ที่เกี่ยวข้องในทีมสุขภาพนะครับฉะนั้นวันนี้เราได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคอัมพาตนะครับสิบประการทางรอดโรคอัมพาตและสิบประการของครอบครัวผู้มีอาการอัมพาตควรทำนะครับฉะนั้นเราต้องติดตามนะครับว่า รายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเราในครั้งต่อไปนั้นเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรนะครับถ้าท่านผู้ฟังนั้นมีข้อสงสัยคำถามต่างๆนะครับสามารถที่จะติดต่อผมได้ที่ Facebook นะครับสมศักดิ์เทียมเก่า S O M S A K เว้นวรรค T I A M K A O หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับสมศักดิ์ด็อกเตอร์พิมพ์ติดกันเลยนะครับ S O M S A K D O C T O R หรืออีเมลมาที่สมเทีย แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ S O M T I A แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับเรามาติดตามกันครับว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรครับโชคดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ